โหด้านหน้าด้านหน้าพี่ ลุ้นครับอยู่ปะ โอ้อยู่ตัว นั่นมาแล้ว จังสี่ได้ไหมโอ้ ปลาหยามุนเลยทางนี้ แม่นบ่ เอา นั่นครับนั่นครับ เห็นเงียบเงียบเห็นเงียบเงียบ โอ้ นี่ โอ้โห คุณครับเห็นเงียบๆมุนอุ่ยปุยเลย โอ้บ่อยู่ซ้ำดอกครับเอาอยู่ ผมนึกว่าจะบ่อยู่ด้านหน้าครับด้านหน้าจมครับ หลังด้านหน้าจมอีกแล้ว เฮ้ยปลาคอ โอ้ปลาเขาหมดเลยโอ้ถึงแล้วครับถึงอยู่ครับหลังนี้ครับอยู่ ถึงหมายแล้วครับคือเก่าครับมื้อนี้ใส่โซนนี้แล้วครับไปหอดพูนครับ ไว้มายามกันครับมื้อเช้า คือเก่าครับมื้อนี้เหยื่อหอยซีรีครับ หมายธรรมชาติจังซี่ ย่านฝนตกกับพ่อปานนันครับ มาเต็มหัวเว้นจังหน่อย มัน เรียบร้อยครับระยะใส่กับประมาณนี้ครับเหนือจาก ผิวน้ำหรือว่าพื้นล่างประมาณ1ข้อนิ้วครับ ครับข้อนิ้วมือหนึ่งหรือประมาณ5 เส้นครับ ครับเทคนิคในการใส่เบ็ด ปลาคอนะครับหรือเหยื่อหอยเชอรี่นี่ จะใส่ในริมฝั่งจังสีนะครับอย่าใส่ ลงไปลึก ปลาบ่ค่อยกิน เหยื่อหอยเชอรี่ครับคือเกา สับเป็นตอนหน่อยๆใส่ มันนี้จะใส่ทีเลยครับเพราะว่าทั้งส่วนบนเพิ่นมีเบ็ด <laughs> คือกัน ปลาเหลือกินเลย นี่แหละ ลืมบอกไปว่าเบ็ดที่ผมใส่ครับ เป็นเบอร์17ครับของโกมีครับสายพี่40ปอนด์ ขั้นความยาวโดยรวมกับประมาณเมตร50กว่าครับเกือบเมตร60ที่ผมเหลายาวๆสิเพราะว่าเอาไว้ไปใส่ในห้วยน้ำครับเพราะว่าในห้วยถ้าเสียบเป็นทรายนี่เสียบปุ๊บมันโลแม่งกันบ่ล่ะมันกินออกปีเลยนะครับเบ็ดกันเลยซ้ำนี่ เดี๋ยวบ่หลาย น้ำใส่ประมาณเพียงหลังถั่วบางทาหรือว่าบ่เกินหน้าแข้งนะครับนี่ประมาณเท่านี้พอดีครับ ถ้าใส่เลือกกว่านี้ป้าบ่ค่อยเห็นถ้าใส่ตื่นแห้งก็บ่ดีครับ ส่ำนี้พอดี ถ่วมหลังเท้า5 เมตร นี่ครับปลาที่มาหากินเห็นบ่ นี่ฮอยขาวๆสิครับนี่เป็นปลาขึ้นมาหากิน ต้องเบิ่งหม่องให้เป็นนำครับนี่สิ มีโอกาสได้โตสูง แล้วก็มองแง่ๆของร่องน้ำนี่ก็แม่นขึ้นครับกินดี นี่เลยครับ ปลาค่อที่กินส่วนมากจะเป็นไซส์ประมาณส่ำแขน ครับนี่คือที่เด็ดเลยนี่ ทางไหลเขานี่ครับนี่ปลาสิแล่นเข้าแล่นออก ก็เปรียบเสมือนร้านค้าดีๆนี่เองแหละครับนี่เขาไปนี่ปุ๊บออกมานี่ก่อนที่เขาร้านค้าก็ต้องเจอนี่ก่อนเหยื่อเฮาดักไว้ก่อน <laughs> การใส่เบ็ดมันก็ต้องใส่จิตวิทยาอีกแบบหนึ่งเนาะ นี่แหละครับโอ้แจมเลยหลังนี่มา เอามาสองเลนนี่ละให้เลือกกินเลย ผู้ใดมักเล่นใด อยู่เมืองคนอย่าย่านแดดกับฝน ปลาค่อมาหากินในหลวงพี่น้องเรียน โอ้ ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลย โอ้เฮ้ย คู่หนึ่งคู่หนึ่งแบบเป็นยังไงนี่ ของดี ไปก่อนไปมาเอา ไว้มายามที่เดียวมื้อเช้าครับป๋าฝนสิมาแล้วปูนตั้งข้าวมาแล้วครับ ครับแต่เวลายามเบ็ดตอนเช้าๆครับ ไป ฝนตกครับเช้านี้ เบื้องหลังนี่ครับปาติโถ มุนอุ่ยปุยเลย โอ้บ่อยู่ซ้ำดอกครับเอาอยู่ ผมนึกว่าจะบ่อยู่ โอ้ย นึกว่าจะบ่ถือคุณครับ ครับ ตัวงามตัวงามครับ ฝนก็ ตกแห้งเติบครับเช้านี้ครับ กินเลยคือกันท่าน อ่ะยามกันต่อครับ เนี่ยหมดอยู่เนาะครับ ด้านหน้าหลังโค้งครับด้านหน้าโค้งอยู่ ด้านหน้าว่าจังไดเกี่ยวข้อหญ้าอยู่ครับ อยู่บ่ โอ้ดึงมาแห้ง บ่อยู่ครับ โอ้โห หลุดซ้ำครับ พูน หลุดซ้ำ หลุด ถ้าฝนบ่ตกแห้งมาย่างเมื่อคืนนี่ได้ครับ ฝนตกค่อนข้างจะแห้งมาบ่ได้เลย นี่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  โอ้โหโห คุณครับเห็นเงียบๆ เออเนาะ มันโตกับบดินครับ อ้าวนั่น ใส่กำลังงามครับ นี่แต่บ่คอใหม่ถือว่า2 เดือน ครับแต้มที่2ครับ ยามกันต่อ ปลาหยามุนเลยทางนี้ แม่นบ่ เอา นั่นครับนั่นครับ เห็นเงียบเงียบเห็นเงียบเงียบ โอ้ โอ้ยนิดเดียวขอปาก ตัวงามนะครับ ใสสวย มัน ป้าบอกเขามาทั้งส่วนนี่เลย อ้าว ถืออยู่ตัวละครับนี่ เมง ตาย แสดงว่าถึงแต่เมื่อคืนครับ ดันนาครับดันนาจมครับ หลังดันนาจมอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยปะคอ อยู่บ่อยู่บ่ครับ เอ้า ถืกอยู่ด้วยล่ะ โอ้ ถืกปลาค่อใหญ่ ใหญ่แฮง โอ้ เนาะ โอ้โห ตัวกินเข้าไปได้จังได๋เนาะ เบิ่งดีล่ะครับ เบิ่ง ฮะ เหยื่อหมดเสยอ่ะ แต่ว่าบ่ถืก บ่ถืก หลุด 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 โอ้โห ปลาเขาหมดเลย โอ้ ถืกแล้วครับ ถืก อยู่ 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 อยู่กับหลังนี่ครับ อยู่ อยู่ นี่ เอาละ มานี่แล้วเฮา ใสสวยครับ ตัวงามอยู่ครับ ใสสวย มีแต่ส่ำ 3 ตัวโล 4 ตัวโลครับ ปลาค่อ มีแต่ปลาค่อไม้งานเลย โอ้ หลังนี้แหม บ่อยู่จำดอกครับ เบิ่ง หลุดไปแล้ว หลังนี้บ่ถืก หลังพุ้นก็บ่ถืก ยัง ป้าว่าเขามาเลยบ่ทางนี้โอ้โหดันนะดันนะพี่ รุ่นครับอยู่บ่ โอ้อยู่ตัว นั่นมาแล้ว จังสี่ได้ไหมโอ้ ลากคำเดียวทุกผุนเลย สวยงาม สวยงามอยู่แล้วครับ ตัวงามครับใส่ไง เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับปลาคอเฮา ลำตัวสวยครับ โอ้โห มาแล้วครับพี่สุดยอดครับบุญกันต่อครับ พี่เขาจังได้ ส่งคือสีเงียบๆแท้ แต่บ่หยุดอีหลีบ่ฝนเนาะ ตกตั้งแต่เมื่อคืน อีกคนหนึ่งก็ข้างในผมใส่ไว้ คือยังยุบๆอยู่ เข้าไปจังไดล่ะครับฝนเปียกอ่ะไป มีโอกาสเด้ล่ะเพราะว่าเห็นยุบๆอยู่ เอาแล้วของแท้ของแท้ครับมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ยยุบๆสางๆสิผมว่าต้นใหญ่แท้ละ หายุบๆสางๆสิ มีโอกาสเดบิ๊กบึ้ม โอ้ตัวงามอยู่ ตัวงามเลยครับ โอ้ใสสวย เขียวก็หยาเลย เขียวเครือ เดี๋ยว มืดแท้ครับตรงนี้ มีตัวงาม ส่วนนี้ถือปลาคอใหญ่ครับนี่ เงียบ หลังนั้นก็เงียบ อันนี้ก็เงียบ ข้างหน้าก็ยังสีจมๆครับหลัง หนักๆอยู่ แม่นบ่ล่ะ โอ้หลุดครับ กินอยู่แต่หลุด โอ้ไม่แล้วครับเหลือบ่กี่หลังแล้ว ปลาเฮา ให้ตากินอยู่นะ เหลือ อีกสองหลัง สุดท้ายครับ ลุ้นมันก็จะถือว่าตัวนี้ ว่าจมน้ำเนี่ยบ่ลูกพี่เอ้ย เงียบตับเลย หมดแล้ว โอ้ยถือป้าหลีหลุดแล้ว แม่นี่แม่นำคุณเลยครับเพิ่งเดียว เพิ่ง ครับสำหรับผลงานมื้อนี้เนาะ ครับสำหรับมื้อนี้ถือว่ามาเติบอยู่เนาะครับ ได้ โลกลัวอยู่ครับหนักอยู่ใส่งามครับปลาคอเฮามื้อนี้ครับ สำนี้กับเพียงพอ สำหรับเลี้ยงครอบครัวแล้วเนาะนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ <laughs> เปียกฝนเลยมันนี่ เออมัน